โห คุณผู้ชมคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ข่าวใหญ่มากเขย่าการเมืองไทยเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย กับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญล่าสุด ที่กระทบตรงๆกับตำแหน่งนายกเลยค่ะ เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้ง InfoQuest ไทยรัฐสนุก มติชน แล้วก็สำนักข่าวอิสราด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องตามติดกันเลยจริง ๆ ครับ จุดเริ่มต้นเลยก็คือศาลรัฐธรรมนูญท่านมีมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เลยนะครับ รับคำร้องไว้พิจารณา คำร้องนี่มาจากประธานวุฒิสภาที่สวกลุ่มหนึ่งเขายื่นมานะครับ ขอให้วินิจฉัยคุณสมบัติกับความเป็นรัฐมนตรีของท่านนายก แพทองธารชินวัตร
ค่ะ ที่เกี่ยวกับคลิปเสียงที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นนั้นเลยครับ
แล้วที่มันสะเทือนมากๆเลยก็คือศาลมีมติเสียงข้างมากใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็ดต่อสอง สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยก็คือสั่งปุ๊บหยุดปั๊บเลย
มีผลทันทีเลยครับ ตามคำสั่งศาลเลย แล้วศาลก็ยังให้เวลาท่านนายกแพทองธาร ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า วัน
ค่ะ
คือประเด็นเรื่องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ในทางกฎหมายก็น่าสนใจมากนะครับ
มันมีหลักการหรือว่าเหตุผลทางกฎหมายยังไงบ้างคะที่ศาลท่านใช้พิจารณาเรื่องนี้
หลักๆก็อยู่ในรัฐธรรมนูญเลยครับ มาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ที่ให้อำนาจศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ เงื่อนไขคือ ถ้าศาลเห็นว่า ปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้อง
อ๋อคำว่าเหตุอันควรสงสัยนี่เอง
ใช่ครับ คำนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย ทางสำนักข่าวอิสระเขาก็วิเคราะห์เปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่ากรณีนี้เนี่ยศาลระบุชัดเลยว่ามีเหตุอันควรสงสัย ซึ่งมันจะคล้ายๆกับตอนกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ท่านก็เคยถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะจำได้
แต่จะต่างจากตอนกรณีนายกเศรษฐาทวีสิน ตอนนั้นศาลท่านไม่ได้สั่งหยุด เพราะศาลไม่ได้ชี้ไงครับว่ามีเหตุอันควรสงสัย
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแสดงว่าการที่ศาลท่านบอกว่ามีเหตุอันควรสงสัยครั้งนี้มันเลยเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีแม้คดียังไม่จบก่อนหน้านี้เหมือนเคยเห็นความเห็นของคุณสิริกัญญาตันสกุลอยู่เหมือนกันนะคะเรื่องนี้
ครับครับ ก่อนมีคำสั่งศาลออกมาคุณสิริกัญญาเคยประเมินไว้นะครับว่าถึงแม้จะมีการสั่งหยุดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดภาวะแบบสุญญากาศทางการเมืองเพราะตามกฎหมายมันก็มีรองนายกขึ้นมารักษาการแทนได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่คุณสิริกัญญาก็มองว่าสถานการณ์แบบนี้ยังไงมันก็กระทบเสถียรภาพการเมืองแน่ๆแหละครับ แล้วก็มองว่าเอ่อทางออกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการยุบสภาไปเลย คืนอำนาจให้ประชาชน
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วพอท่านนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ อำนาจต่างๆ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนี่คือก็ถูกระงับไปด้วยเลย แล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนล่ะคะ
ใช่ครับ อำนาจตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มาตรา สิบเอ็ด ก็ระงับไป ส่วนคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนก็คือรองนายกรัฐมนตรีครับ ตามพรบเดียวกัน มาตรา สี่สิบเอ็ด กำหนดให้รองนายกตามลำดับที่ครม.เคยมีมติมอบหมายไว้นะครับ เป็นผู้รักษาราชการแทน
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือมาตรา สี่สิบแปด ที่บอกว่าผู้รักษาราชการแทนเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เหมือนนายกตัวจริงทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ครับ อำนาจเต็มที่เลย ทั้งเรื่องปรับครม หรือแม้กระทั่งจะยุบสภาก็ทำได้ อย่างที่คุณวิษณุเครืองาม ท่านเคยอธิบายไว้นั่นแหละครับ
โห อำนาจเต็มจริง ๆ ด้วย แล้วลำดับรักษาการตอนนี้เป็นยังไงคะ ที่ครมเคยมีมติไว้ ลำดับแรกคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยใช่ไหมคะ
ครับ ตามคำสั่งเดิมคือคุณภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็ต่อด้วยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คุณพีรพันธ์สาลีรัตน์วิภาค คุณพิชัยชุนวชิระ แล้วก็คุณประเสริฐจันทรงทองตามลำดับนั้นเลยครับ
ค่ะ
ครับ สร้างความไม่แน่นอนนิด ๆ ก็คือสถานะของคุณภูมิธรรมเอง คือถึงแม้ท่านจะเพิ่งได้เป็นรองนายก ควบและมนตรีมหาดไทยในการปรับครมล่าสุดไปเนี่ย แต่ท่านยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเลยนะครับกำหนดการคือวันที่ สาม กรกฎาคม
เอ้าเหรอคะ
ครับ มันก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วในช่วงเวลาก่อนถวายสัตย์เนี่ย คุณภูมิธรรมจะปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกได้หรือเปล่า ทางสำนักข่าวอิสระเขาก็วิเคราะห์ว่าเอ่อมีความเป็นไปได้นะครับว่าลำดับรักษาการอาจจะต้องเลื่อนไปที่คุณสุริยะก่อนเป็นการชั่วคราว
อ๋อ
จนกว่าคุณภูมิธรรมจะถวายสัตย์เรียบร้อย หรืออาจจะต้องรอให้มีคำสั่งมอบหมายฉบับใหม่ ออกมายืนยันอีกทีนะครับ
โห จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ มีความซับซ้อนเรื่องลำดับอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นใครก็ตามนะคะ ผู้รักษาการแทนนายก ก็คือจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการบริหารประเทศทันทีเลย ทั้งเป็นประธานในคณะกรรมการชุดใหญ่ๆสำคัญสำคัญ ทั้งซอฟต์พาวเวอร์ กตรหรือกคชด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อำนาจบริหารราชการแผ่นดินก็จะเดินหน้าต่อไปโดยผู้รักษาราชการแทนนายก ซึ่งก็มีอำนาจเต็มตามกฎหมายเลยครับ สรุปสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือ หนึ่ง นายกรัฐมนตรีถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว สอง กระบวนการพิจารณาคดีในศาลรัฐธรรมนูญก็กำลังดำเนินต่อไป และ สาม มีผู้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศด้วยอำนาจเต็มครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญที่หลายคนคงคิดอยู่ในใจตอนนี้เลยก็คือ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้เนี่ย ความต่อเนื่องแล้วก็เสถียรภาพในการบริหารประเทศจะเป็นยังไงต่อไป แล้วการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสำคัญของประเทศล่ะคะ ในช่วงที่นายกตัวจริงยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ย มันจะเดินหน้าไปทางไหนได้บ้างเรื่องนี้ ต้องติดตามกันใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ